เห็นไหมครับ ก่อสร้างโครงการพันกว่าล้าน หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงที่เกี่ยวข้องโดยตรง ไม่ได้เข้าร่วมนะครับ ว่าเป็นการแก้ปัญหาถูกจุดหรือเปล่า ต่อครับ นี่ครับสำคัญสุดครับ คุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ เพราะอะไรครับ 1,600 ล้าน ท่านได้มีการวิจัยวิเคราะห์โครงการต่างๆหรือเปล่าว่าที่สิ่งที่ท่านทำมาแล้วเนี่ย ศึกษาเนี่ยมีไหม ว่ามันจะตอบโจทย์หรือมีการทำประชาพิจารณ์หรือมีการพูดคุยกับประชาชนหรือมีการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือเปล่า สำนักงานเขตเป็นใบ้เลยครับตอบอะไรไม่ได้ครับ โทรไปหาผู้บริหารของสำนักงานเขต ท่านส่งข้อมูลให้ผมหน่อยผมไม่มีข้อมูลเลยเลยด็อกเตอร์ ผมต้องขอสำนักการโยธา นี่ครับ เห็นเลยครับสำนักงานเขตกับสำนักการโยธาไม่ได้ร่วมมือกันครับ แต่เป็นงบประมาณมาลงที่เขต การแก้ปัญหาทุกวันนี้ มองด้วยตาเปล่าก็รู้ครับ ไม่ถูกจุดครับ ควรจะขยายถนนลาดกระบัง54ก่อน ก่อสร้างทางยกระดับถนนอ่อนนุชลาดกระบังสำนักการโยธากรุงเทพมหานครนะครับ เริ่มสัญญาวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 ด้วยวงเงิน 1,600 กว่าล้าน และเวลาก่อสร้าง 900 วัน ดูผู้ควบคุมงานนะครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่เขต ไม่มีผอ.เขต เป็นที่ปรึกษาโครงการหรือส่วนรับรู้ของโครงการนี้เลย 3.3 กิโลครับโดยประมาณครับ จากสถานีตำรวจนครบาลลาดกระบัง ข้ามตลาดหัวตะเข้ก่อนถึงประปา ประมาณ 3.3 กิโลเมตร สไลด์ต่อไปเลยครับ ความก้าวหน้าและแผนงานก่อสร้าง ช้ากว่ากำหนดลบ 45% ครับ ติดลบนะครับ ผลงานสะสม อยู่ที่ 18% ครับ จาก 900 วันนี้ผมคงคิดว่าต้องใช้เวลา 9,000 วันครับ อาจจะตกศูนย์ไป1ตัวหรือเปล่า สไลด์ต่อไปครับ แผนของการก่อสร้างนะครับสัญญาเนี่ยมันจะมีอยู่2ช่วงช่วงแรกก็คือวันที่11สิงหา66ต้องแล้วเสร็จนะครับแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ก็ได้ขยายสัญญาไปครับ ต่อเลยครับ ต่อครับ เป็นการปรับปรุงครั้งที่1นะครับผลงานสะสมก็อยู่เท่าเดิมครับ แต่ละวันนะครับ มีช่างมาดำเนินการไม่กี่คนครับ สร้างปัญหารถติดมากมายครับ แผนที่1หลังจากการได้รับผลกระทบของโควิดแจ้งคุยกันเรียบร้อยแล้วต่อสัญญาเพิ่มเติมเป็น16ธันวาคม67 2567เสร็จทันไหมครับ ไม่ทันครับ ดูด้วยตาเปล่าก็รู้ครับ เพราะผลงานสะสมอยู่ที่ 18.76% ต่อไปเลยครับ ต่อครับ 3.3 กิโลเมตร 1,600 ล้านบาท ต่อครับ1 กิโลเมตร เกือบ500 ล้านครับ ผมเข้าใจนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับ นี่เรามาพูดคุยปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว และหาทางแนวทางแก้ไขยังไงนะครับต่อเลยครับ นี่เป็นหนึ่งในข้อความนะครับของตำรวจจราจร เขาไม่รู้เลยครับว่าเขาต้องดำเนินการยังไงบ้างเพราะการสร้างทางยกระดับนะครับ ปิดถนนปิดอะไรดำเนินการบล็อกถนนบล็อกอะไรตำรวจไม่รู้เรื่องครับ ผมถามเขต เขตก็ไม่รู้เรื่องครับ จะทุบหรือสะพานหนองปลือเมื่อใดและแผนดำเนินการเป็นอย่างไรนี่เขาถามผมนะครับ เมื่อทุบแล้วทางเข้าถนนฉลองกรุงจะจัดการอย่างไร มีเกาะกลางหรือเปิดสามแยก เมื่อสะพานเสร็จ ทางลงสะพานช่วงหน้าประปาจะลงเจอจุดกลับรถพอดีหรือเปล่าหรือดำเนินการอย่างไรหรือปิดจุดกลับรถนี้ ผู้ควบคุมโครงการและผู้รับเหมาโครงการให้ความสำคัญกับมาตรการการป้องกันอุบัติเหตุ มากน้อยเพียงใด แนวแบรีเออร์ถนนยังชำรุดอยู่นะครับ เมื่อเปิดใช้สะพานรถชนิดใดที่สามารถขึ้นสะพานได้บ้าง จะทำอย่างไรกับแยกลาดกระบัง 54 ซึ่งเป็นถนนสวนเลน รถออกมาก็ติดกันกระจายครับ นี่คือเป็นตำรวจในพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับ เขายังไม่รู้อะไรเลยครับแล้วเขาถามผม ผมก็บอกผมก็ไม่รู้ครับ ก็เลยต้องเอาเข้าสู่สภากรุงเทพมหานคร ในวันนี้นะครับ ต่อเลยครับ เห็นไหมครับ ก่อสร้างโครงการพันกว่าล้าน หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงที่เกี่ยวข้องโดยตรง ไม่ได้เข้าร่วมนะครับ ว่าเป็นการแก้ปัญหาถูกจุดหรือเปล่า ต่อครับ นี่ครับสำคัญสุดครับ คุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ เพราะอะไรครับ 1,600 ล้าน ท่านได้มีการวิจัยวิเคราะห์โครงการต่างๆหรือเปล่าว่าที่สิ่งที่ท่านทำมาแล้วเนี่ย ศึกษาเนี่ยมีไหม ว่ามันจะตอบโจทย์หรือมีการทำประชาพิจารณ์หรือมีการพูดคุยกับประชาชนหรือมีการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือเปล่า สำนักงานเขตเป็นใบ้เลยครับตอบอะไรไม่ได้ครับ โทรไปหาผู้บริหารของสำนักงานเขต ท่านส่งข้อมูลให้ผมหน่อยผมไม่มีข้อมูลเลยเลยด็อกเตอร์ ผมต้องขอสำนักการโยธา นี่ครับ เห็นเลยครับสำนักงานเขตกับสำนักการโยธาไม่ได้ร่วมมือกันครับ แต่เป็นงบประมาณมาลงที่เขต การแก้ปัญหาทุกวันนี้ มองด้วยตาเปล่าก็รู้ครับ ไม่ถูกจุดครับ ควรจะขยายถนนลาดกระบัง54ก่อน ต่อไปครับ
ท่านสุรจิตครับ
คำถามครับ
คำถามนะครับครับ ท่านเหลือเวลาแค่10 นาทีนะครับ
เปิดทีละข้อนะครับข้อ1ครับ
เชิญ
กรุงเทพมหานครจะมีการบูรณาการ การทำงานระหว่างสำนักซึ่งเป็นเจ้าของงบประมาณ กับสำนักงานเขตที่เป็นเจ้าของพื้นที่ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรครับ ขอถามในทีละคำถามครับ
ครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าครับคำถามที่หนึ่งครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับสำหรับกระทู้ของ ดร.สุจิตนี่ขอให้ท่านรองวิษณุรับผิดชอบสำนักงานโยธาเป็นผู้ตอบครับขอบพระคุณครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินะครับในเรื่องของ สะพานยกระดับตัวนี้นะครับก็จะ สำนักงานการโยธาก็จะวางแผนการทำงานในพื้นที่ครับร่วมกับสำนักงานเขตและตำรวจจราจรตามที่ได้รับคอมเมนต์มานะครับขณะเดียวกันเนี่ย เรื่องร้องเรียนต่างๆของประชาชนผู้อาศัยและผู้สัญจรเนี่ยเราก็จะนำไปแก้ไขปรับปรุงนะครับเพื่อลดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือในการแจ้งข้อมูล รูปแบบการก่อสร้างความก้าวหน้ารวมถึงแผนงานก่อสร้างจะประชาสัมพันธ์ผ่านสำนักงานเขตให้ทราบนะครับขณะเดียวกันแล้วก็มีออฟฟิศในพื้นที่อยู่แล้วของ ผู้ควบคุมงานของสำนักงานโยธาซึ่งก็สามารถแจ้งได้ โดยตรงอยู่แล้วนะครับหรือแจ้งผ่านทราฟฟิกฟองดูนะครับเราก็จะรับไปดำเนินการครับ
ครับ <coughs> เชิญคำถามที่สองครับ
ขอขึ้นสไลด์ครับ ครับเปิดเลยครับสไลด์ครับคำถามที่2ครับ กรุงเทพมหานครมีแผนการดำเนินการที่จะเร่งรัดให้เร็วขึ้นอย่างไรครับ
เชิญครับ ท่านรองวิษณุเชิญ
ทางกรุงเทพมหานครครับได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการก่อสร้างนะครับทางยกระดับเนี่ยจากแบบเดิมที่เป็นการก่อสร้าง girder box segment นะครับซึ่งติดตั้งแบบหล่อคอนกรีตและเทในที่นะครับมาเป็นให้เป็น precast box segment นะครับโดยหล่อจากโรงงานและขนย้ายมาติดตั้งบริเวณพื้นที่ก่อสร้างนะครับ แล้วก็จะแจ้งให้ผู้รับจ้างเพิ่มแรงงานวัสดุและเครื่องจักรเพื่อเร่งรัดงานก่อสร้างให้เร็วขึ้นนะครับและลดผลกระทบในระหว่างการก่อสร้างครับ
ครับคำถามที่3สุดท้ายครับ
คำถามสุดท้ายนะครับคำถามข้อที่3ครับขึ้นสไลด์ด้วยครับ กรุงเทพมหานครมีแนวทางลดผลกระทบที่เกิดขึ้น กับประชาชนและผู้สัญจรผ่านบริเวณดังกล่าวอย่างไรครับ
เชิญครับท่านรอง
ลดผลกระทบก็จะมีอยู่3ด้านนะครับในด้านการจราจรนะฮะเราก็จะจัดให้มีการกั้นพื้นที่ก่อสร้าง บริเวณเกาะกลางถนนนะฮะโดยให้เหลือช่องจราจรอย่างน้อย2ช่องจราจร ต่อทิศทางนะครับรวมถึงมีป้ายแนะนำป้ายเตือนอุบัติเหตุและไฟแสงสว่างตลอดทั้งโครงการ
ครับ
รวมถึงทาง
ท่านรองวิษณุเดี๋ยวท่านสุวิชัย
ท่านประธานขออนุญาตครับ ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยตอบกระทู้กับผู้ซักถามไม่ค่อยได้ยินเลย ท่านต้องพูดให้ดังเสียงดังฟัดชัดเจนนะครับไม่ใช่พูดอยู่ในลำคอ
ขอบคุณครับ
เพราะเขาต้องการรู้แก้ไขปัญหาว่าแนวทางของท่านจะแก้ไขอย่างไร นะครับนั่นนี่คือต่างหากนะครับเพื่อจะให้
เข้าใจแล้วครับ
พี่น้องประชาชนที่ได้ฟังดูด้วยว่า ผู้ที่กำกับ นะครับสำนักโยธาเนี่ย
เข้าใจแล้วครับท่านสุวิชัยครับ
มีนะครับได้แก้ไขยังไงครับท่านประธาน
ห้องโสดครับห้องโสด ห้องโสดช่วยเร่งเสียงด้วยนะครับไมค์บางตัวนี่ก็โดนต่อว่าเหมือนกันนะครับว่าเสียงไม่ได้ยินนะครับช่วย ดูเรื่องเสียงด้วยนะครับเชิญครับท่านรองวิษณุต่อ
ครับก็พูดใหม่นะครับเรื่องการจราจรนะครับเราก็จะจัดให้มีการกั้นพื้นที่ก่อสร้างนะฮะบริเวณเกาะกลางถนนโดยให้เหลือช่องจราจรอย่างน้อย2ช่องจราจรต่อทิศทางนะครับรวมถึงจะมีป้ายแนะนำป้ายเตือนอุบัติเหตุและไฟแสงสว่างตลอดทั้งโครงการ และทางข้ามทางม้าลายจะให้มีการตีเส้นให้ชัดเจนพร้อมติดตั้งไฟเตือนครับ ในด้านฝุ่นละอองนะครับเราจะกำชับให้ผู้รับจ้างเร่งขนวัสดุจากการก่อสร้างออกนอกพื้นที่โดยเร็วนะครับไม่กองวัสดุทิ้งไว้เป็นเวลานาน รวมถึงให้ เตรียมรถบรรทุกน้ำราดพื้นที่ก่อสร้างเพื่อลดฝุ่นละอองและจัดตรวจวัดค่าฝุ่นละออง PM 2.5 รวมทั้ง PM 10 ด้วยนะครับ และตรวจวัดควันดำเครื่องจักรที่ใช้ในงานก่อสร้างนะครับไม่ให้เกินมาตรฐานนะครับ ในด้านเสียงเนี่ยก็จะงดการก่อสร้างที่ทำให้เกิดเสียงดังในช่วงเวลากลางคืนครับ
ครบถ้วนนะครับ3คำถาม
ครบถ้วนครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านรองวิษณุนะครับ ทุกสิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยมันเป็นการแก้ไขปัญหาของประชาชนได้อย่างจริงๆนะครับ สุดท้ายครับผมอยากจะบอกว่า 1,600 ล้านบาทเนี่ย ถ้าผมได้เป็นสกยุคนั้นนะครับ ไม่มีทางได้เข้าครับ 1,600 ล้านบาทสามารถสร้างลาดกระบังได้เป็นเมืองสวรรค์ครับตีไปถนนเส้นละ10 ล้าน ปรับปรุงได้160 เส้นครับขอบคุณครับ
ครับ